โอ้โห
น่ารัก เออ เอ้าเก้าอี้ไม่พอต้องนั่งซ้อนดักหรือเปล่าคะ อ๋อ มีเห็นมี
พอมีอยู่
สองตัว โอเคโอเค
นะครับผมเอาต้องบอกว่าเดี๋ยวกิจกรรมการเซ็นปฏิทินของเรานะครับจะเริ่มต้นเลยนะครับเพราะว่าระหว่างนี้เซ็นไปด้วยเดี๋ยวเราพูดคุยไปด้วย
อ่ะครบ อือหือ ใช่แล้วค่ะ พูดคุยไปด้วยเราก็จะก่อกวนไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ทุกท่านนะคะ
ใช่
ทุกท่านรู้อยู่แล้วแหละปกติเนาะ เดินแถวนะคะ คนนี้ก็เป็นนางเอกคนหนึ่งของช่องที่น่ารักมาก
ใช่ สวยน่ารักลูกครึ่งมาเลยคนนี้นะเรารอติดตามผลงานของน้อง
ใช่ ค่ะ line up พรุ่งนี้มันเลิศ
พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้นี่เราสังเกตได้เลยนะว่าแบบ balance ทั้งคุณแบบทั้งฝั่งผู้หญิงแล้วก็ฝั่งผู้ชายคือ
จริง
ปังปัว
แล้ว มีทั้งน้องมาต้อง
นะฮะเดินเข้ามาปุ๊บรับปุ๊บแล้วก็เดินออกได้เลยนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราจะค่อยๆทยอยเริ่มต้นตั้งแต่ลำดับถามคุณญาญ่าเลยเป็นยังไงอ่ะอีก2ตอนเองอ่ะ
ค่ะ
ใช่
จะ
คุณอ
ค่ะ
จบแล้วอ่ะ
นง ต้องเรียกแบบนี้คุณอ
ค่ะ
คุณอนง
นง
วันนี้หนูเป็นคุณพระ
เอา
อ่ะ
แล้วนี่เป็นอนง
ไปอ่ะ <laughs> แหม
คุณอนงหน่อย
ไหนๆอ่ะสักหน่อยหนึ่งฮะคุณอนงฮะ
ตาลอยตาลอยมากตาลอยมาก
เอางี้ ขอถามคุณยักษ์หน่อยก็ได้อ่ะคุณยักษ์อ่ะ คุณยักษ์
ครับ
นี่คุณยักษ์คุณสามารถที่จะแบบ
นั่งลอยนั่งลอยมาก
ผม
ลอยมากตอนนี้
นั่งลอยไปแล้ว
ระหว่างนี้งั้น
โอ้คุณยักษ์
อันนี้มีกระซิบมาแล้ว
มีพายกระซิบ
มีกระซิบบอกกระซิบบอก
บอกว่า
คุณพระ
dialogue เด็ดของอนงก็คือถ้าอนงอยากได้อนงก็ต้องได้
ใช่ พูดไหนพูดแบบอนงซิต้องหน้าเชิดเชิดนิ่งๆด้วย
ใช่ หน้าเหมือนกันเอาให้แบบ
อ่ะให้ยาย่าทำให้ดูเป็นตัวอย่างก่อน
<laughs> ตัวอย่างคุณญาญ่าครับเชิญครับ
ให้ย่าทำให้ดูก่อน ส่งไมค์ให้พี่ย่าค่ะ
คืออะไรเหมือนอย่างนี้ป่ะ
<laughs>
ถ้าอนงอยากได้อนงก็ต้องได้
ไปดูเรื่องไหนมาคะ
น่าจะคนละเรื่อง
อ๋อคนละเรื่องอะเนาะ